เหรียญซุนยัตเซ็นยังเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับรุ่นนี้เนี่ยรับซื้ออยู่เหรียญละ สองพัน ถึง ห้าพัน บาทสลามและสวัสดี เอฟ ซี ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับวันนี้มีพัสดุเข้ามาหนึ่งชิ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในจะเป็นอะไรกันบ้างนั้นเรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
สลามและสวัสดี เอฟ ซี ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแกะพัสดุนะครับที่ เอฟ ซี จากกรุงเทพนะครับส่งของมาก่อนนะครับทาง ขนส่งของสีส้มนะครับ ส่งมาวันที่ยี่สิบหกครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ข้างในจะเป็น เหรียญอะไรนะครับ อ่านี่นะครับส่งมาก็แพ็คมา อาจจะ ใส่ในทิชชู่นะครับถ้าเป็นไปได้นี่อยากให้ประกบกับกระดาษลังหน่อยนึงนะครับหรือว่าบับเบิ้ลนะครับ นี่ รู้สึกว่าจะเป็นเหรียญซุนยัตเซ็นนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเรา มาดูกันชัดๆกันนะครับว่าหน้าตาของ เหรียญซุนยัตเซ็นจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับรุ่นนี้เนี่ยรับซื้ออยู่เหรียญละ สองพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ สามารถดูเพิ่มเติมในช่อง YouTube ของผมได้นะครับในช่อง ร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณใน อี พี ที่เก้าสิบเอ็ดนะครับมีรายละเอียดบอกเลยนะครับว่า รุ่นนี้เนี่ยตอนนี้ราคาเริ่มตกนิดหน่อยนะครับรับซื้ออยู่เหรียญละ สองพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ ผมจะฝากตลอดเลยนะครับว่าเหรียญเนื้อเงินเนี่ยห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดนะครับเนี่ยนะครับ อ่าดำๆแบบนี้ก็ดีนะครับอย่าไป ขัดหรือว่าไปล้างให้มันนะครับบางคนไม่เข้าใจครับอาจจะเห็นดำๆไม่สวยก็เลยไปขัดไปล้างมาจะให้ขาวปรากฏว่ายิ่งขาวนี่ทำให้ราคาตกนะครับต้องปล่อยไว้สภาพเดิมๆเลยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยปกติจะหนักยี่สิบเจ็ดกรัมนะครับก็เหมือนกับเหรียญทั่วไปของเหรียญพวกเนื้อเงินรุ่นใหญ่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซูมใกล้ๆนะครับ นี่ ขึ้นเลขศูนย์และปกติจะหนักยี่สิบเจ็ดกรัมนะครับ เนี่ยก็ เป็น ยี่สิบหกจุดแปด ก็สึกมานิดหน่อยนะครับก็พอๆกับ เหรียญเทรดดอลลาร์ก็จะหนักยี่สิบเจ็ดกรัมนะครับ เหรียญดอลลาร์ของผมเนี่ยไม่สวยนะครับ สึกมาเยอะเหลือ ยี่สิบหกจุดเจ็ดเจ็ด นะครับ ราคาพอๆกันเลยนะครับแต่ว่ารุ่นนี้จะหา ง่ายและก็เจอบ่อยใน สามสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ซึ่งเหรียญเทรดดอลลาร์นี่รับซื้ออยู่เหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน จะแพงกว่านิดหน่อย นะครับ เหรียญเนื่อง เทรดดอลลาร์เนี่ยมีเข้ามาเกือบทุกอาทิตย์เลยครับสำหรับเหรียญเทรดดอลลาร์นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นนิยมคล้ายๆกับถ้าเป็นยี่ห้อก็ยี่ห้อรีวายครับแต่ถ้ารุ่นอื่นเนี่ยคล้ายๆกับเรงเลอร์หรือว่ายี่ห้อลีนะครับ ใครมีอะไรอีกที่อยากจะเสนอแนะหรือว่าแนะนำมาก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับ เช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับ หรือว่าเหรียญ one dollar หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น อี พี อี พี นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเรียกเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับเหรียญเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับ เอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก ยี่สิบเจ็ด กรัม จะผลิตแค่สองปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม และ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ เราดูตรงนี้นะฮะ ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ ส่วนรุ่นเล็ก จะมีสามปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปด และ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเสียง เหรียญสเปนเนี่ยอายุสองร้อยกว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเช่นคาร์ลอสสามคาร์ลอสสี่พวกนี้ ราคาสตาร์ทอยู่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ตตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่แปดนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ ยี่สิบสตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะยี่สิบสตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่สามราคาก็คือห้าสิบและยี่สิบ ห้าสิบและยี่สิบที่มีราคาก็คือเฉพาะยี่สิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญรอเจ็ดนะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่สองราคาก็คือยี่สิบห้าและห้าสิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่หกนะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของรอห้านะครับรอห้าเช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ตตั้งแต่หนึ่งสองศูนย์จนถึงหนึ่งสองหก ต่อไปมาดู ช้างในพานของรอห้านะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอย่างนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของรอสี่ รอสี่ จะคล้ายๆกับรอห้าเลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดู พดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าหน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญยี่สิบบาทสามรอบของรเก้านะครับ ต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญห้าสิบบาทวาระ ร้อยปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็วาระหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระสองร้อยบาทนะครับเราดูตรงนี้นะฮะวาระสองร้อยบาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระหกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ Ronnie เอ เก้า เรามาชมตัวอย่างแบงค์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนรอเก้าจำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นเลขแดง คือเลขหนึ่ง สอง สามจะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ